ค่อยทิ้งอ่ะรู้สึกมันเสียดายเนาะ <laughs> มาดึกจังเลย เครื่องว่างฮะ ดูด้วยลูก <laughs> มาดึกเชียวกินโชว์ มาแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ไปแล้วครับ ดึกอีกแล้วทำไมไม่นอน อร่อยไหมครับอร่อยครับผม สวัสดีครับทุกคน ทุกคน ดูซีรีส์เราเป็นไงบ้าง อยากรู้นะเนี่ย <coughs> แป๊บหนึ่งนะ นี่นะเราจะกินน้ำ ขอกินน้ำแบบ <coughs> มา วันนี้ทำอะไรมาบ้างวันนี้ไปเรียนมาครับผม เด็กดื้อกินแอปเปิ้ลโอ้ยกินโชว์เหรอเป็นเหมือนกัน กิน ให้ดึกเลยใช่ครับผมใช่ค่ะ พี่กำลังจะไปอาบน้ำ <laughs> ไปอาบเลยครับไปอาบเลยครับ มาใช่เวลาไลฟ์แล้วกิน <laughs> ทันคืนแรกเลยจ้ารับบทเป็นสโนไวท์สนุกมาก โอ้ยทำไมน่ารักอยากบีบแก้ม มาเลยสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับสนุกมาก save ไลน์ด้วยนะพี่แบงค์ก็แบงค์ไม่น่าจะ save ป่ะเพราะมันไม่มีสาระอะไรเลย <laughs> เธอน่ารักมากขอบคุณนะครับทำไมยังไม่นอนเดี๋ยวก็นอนครับพี่ชาติอะตอบแชทแบงค์ก่อนเถอะพี่ แบงค์ถามไปยังไม่ตอบเลยอะไม่มีใครตอบแบงค์เลยอะ อร่อยขนาดไหนเล่นดีมากค่ะโดนตกขอบคุณนะครับเหมือนแบงค์เข้าไปในชีวิต <laughs> สโนไวท์ ใดๆก็คือหล่อครับขอบคุณค่ะชอบเพลงใหม่มากชอบใช่ไหมครับขอบคุณครับพี่เรียนอยู่ดอนบอสโกใช่ป่ะใช่ครับผมเรียนอยู่ดอนบอสโกครับเจสันเพราะกาแฟหรือเพราะแกฟ้าเอ้ยเพราะผมแน่เลย <laughs> ล้อเล่น I want your series with English sub จะตอบยังไงดีอะก็เดี๋ยวก็มีครับตอบเป็นภาษาไทยแล้วกันเราไม่เก่งภาษาอังกฤษ พี่เพิ่งดูหนังเสร็จเคลูกเดียวครับ <sighs> คนดูหนังแล้วเนาะหน้าแบงอ้วนเนาะแปลกๆตอนไลฟ์หล่อมากในซีรีส์ก็หล่อจ้าโอ้ยขอบคุณครับผมนอนเยอะๆนะ รักนะเนี่ยขอบคุณครับ เหมือนเคี้ยวมากขออีกทีครับแคปไม่ทัน ทันแล้ว ฟิลเตอร์เนี่ยช่วยจริงๆเลยนะเพราะหน้าแบบหน้าไม่ไหวเลย สวัสดีครับผมอยากไปเจออะ <laughs> อยากฟังแบงค์ร้องเพลง รอยยิ้มดื้อนอนเถอะ ไม่นอนดึกครับผมเดี๋ยวก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ Hi มี Indo fan ต้องพูดยังไงนะ แบงค์สมองตื้อไปหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยว ไว้ไลฟ์หน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับผมทุกคนคิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับน่ารักที่สุดน่ารักมากแคปไม่ทันแคปทันแล้ว สวัสดีจ้าสวัสดีครับผม น่ารักขอบคุณครับผมลงหาทางออกไม่เจอแล้วจริงหรือเปล่าครับผม รอมี What are you doing? I'm live. อยากมีเพื่อนข้างบ้านน่ารักแบบนี้ทำไงคะเนี่ยทำใจก่อนครับ ผมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ รู้สึกหน้าอ้วนๆเนาะมัน แปลกๆอะ แต่ฟิลเตอร์ช่วยได้ครับ ร้องเพลงหน่อยเอาเพลงอะไรดีครับ ทุกคนชอบไหมได้ฟังไหมที่แบงค์ร้องอะในซีรีส์อะอันนั้นคือร้องสดเลยนะทุกคนรู้ปะ นั่นคือแบบร้องเองเลยอะร้องตอนนั้นเลย เพราะว่าเป็นซีรีส์ Boy Love Musical นะครับ The Boy Love Musical เป็นเรื่องแรกของประเทศไทยนะฮะทุกคนก็ต้องฝากติดตามพวกเรากันด้วยนะครับผม บทเพื่อนบทเพลงนะครับ น่ารักไม่ไหวมานานยังเพิ่งมาเลยครับผมหลงซีรีส์หรือหลงแบงค์ เอ้ยหลงซีหรือหลงแบงค์ดีนะหลงได้ทั้งคู่เลยครับผมแต่ตอนนี้หลงซีดีกว่าครับช่วยกันดูซีรีส์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ปั่นแฮชแท็กกันให้ด้วยนะครับ ดีฮะ ฟังเพราะมากชอบชอบขอบคุณครับผมชอบแบงค์เอ้ยขอบคุณครับ แม่ให้กินอะไรครับทำไมนะ ถ้าแม่แบงค์อยู่นะถ้าแม่แบงค์ดูไลฟ์อยู่ก็ให้แม่มาตอบแล้วกัน เออครับหน้าไม่อ้วนเลยโอเคครับ เพราะมากฟังวนเกิน10 รอบแล้วโอเคขอบคุณนะครับ เพลงในเรื่องอ่ะ แค่หนึ่งคืน ก็อิ่มเอมสุขใจ ที่ได้สัมผัส ไอ้รักกันและกันแค่หนึ่งคืน ก็นานนาน เมื่อล่องลอยสู่วิมานสุดฟ้า เท่านี้ก่อนเนาะ คนนี้แบงค์หรือซีคะ ก็อันนี้แบงค์ครับผมแต่ถ้าในซีรีส์อ่ะเป็นซีครับ เดี๋ยวไปปัดครับขอบคุณนะครับชอบซีรีส์มากๆครับตอนแรกก็ประทับใจเลยครับขอบคุณนะครับผมก็ฝากซีด้วยนะครับผม อยากดู EP 2 แล้วก็วันเสาร์วันนี้นะครับที่ MCOT HD ช่อง 9 นะครับผมหมายเลข 30 นะครับเวลา 5 ทุ่มนะครับผมทุกคนก็อาจจะเลทนิดนึงแหละเพราะว่าน่าจะมีข่าวก่อนมีโฆษณาก่อนนิดนึงอะไรอย่างงี้ประมาณ10 นาทีอะไรอย่างเงี้ย เอาใหม่ได้ไหมขออัดก่อน ไม่ทันแล้วแหละ เอาไปฟังก่อนนอนเพราะมากเพราะมากขอบคุณครับผมฝันดีแล้วคืนนี้ หลงแบงค์รักซีขอบคุณนะครับโอ้ <coughs> ตอนแรกโผล่ออกมาน่ารักมาก อยากบีบแก้ม อุ้ยลูกตีกันอ่ะทุกคนได้ยินเสียงปะ เคียร์โลกับบับเบิ้ลอ่ะ สวัสดีครับผมซีหรือแบงค์คือดีหมดขอบคุณครับ มาไลฟ์บ่อยๆโอเคครับผมพักผ่อนเยอะนะโอเคครับอยู่ปีไหนแล้วอยู่ปวชปี3ครับผมก็ปีสุดท้ายแล้วครับ เป็นเอ็นดูชอบซีนไหนที่สุดในบทเพื่อนบทเพลง ไม่จำเป็นต้องเป็นซีนแบงค์นะคือแบบประทับใจซีนไหนมากที่สุด อยากรู้ เสียบไลน์เลยอ่ะ อยากให้ลองลง YouTube เลยทุกคนแบงค์จะบอกอะไรอย่างหนึ่งแบงค์จะทำ cover อยู่แบงค์คิดอยู่ แต่แบงค์คิดว่าแบบ คิดยังไงเดียเดี๋ยวสักวันแหละ ยังไม่บอกเดี๋ยวสักวันแหละแบงค์ว่าแบงค์จะทำอยู่แบงค์จะลงคลิปใน IG ก่อน ลงคลิปใน IG ก่อนแบบ cover เพลงสักเพลงหนึ่งเนี่ยแหละแต่ยังไม่บอกว่าวันไหนว่าเพลงอะไร ก็รอดูกันได้เลยนะว่าจะปังหรือจะพังครับผม <laughs> น่ารักไม่ไหวขอบคุณครับตอนเด็กกินอะไรมาทำไมซีน่ารักจังเลยกินขนมปังครับผม <laughs> อยากทราบว่าซีรีส์ที่พี่เล่นเป็นเรื่องอะไรบทเพื่อนบทเพลงครับรับสมัครแม่ไหมครับ แม่ว่าจะซีหรือแบงก์ก็เป็นแฟนเราแหละโอ้ my god เอาเด็กๆมาโชว์หน่อยเคโรลูกกินอยู่อ่ะแบงค์ไม่อยากจะกวนอ่ะ อยากจับ พี่บ๊อบครับ ลูกๆแบงค์นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แบงค์เหมาะกับคำว่าเธอขามากอะไรอ่ะคือเธอขา หมายถึงแบบเธอขาอะไรอย่างงี้ป่ะแบบเรียกอะไรอย่างงี้ป่ะ แทนออยอยู่บนรถ มันลุ้นใช่ไหมล่ะแบงค์ชอบ ฉากจูบ โป๊ะปะโป๊ะปะเอ้ยใครชอบเหมือนกันบ้างไงปีเดียวกันเลย ชอบซีนร้องเพลงของแทนออยครับใช่ไหมมันแบบ คือเชื่อเนาะ มันชอบมากเลยจะมีโอกาสได้เจอเธอข้างนอกปะเนี่ยก็ มีครับผมแบบ อีเวนต์อะไรอย่างงี้ถ้าแบงค์แบบแบงค์ออกอะไรเงี้ยก็จะแจ้งทางไลน์บ้านนะครับผมแอดมินนะครับแอดมินครับก็รบกวนด้วยนะครับผม QR code ฮะของไลน์บ้านนะครับผมเอ้ยแบงค์มีอยู่เดี๋ยวแบงค์ลงให้ก็ได้เดี๋ยวแบงค์ลงเองเดี๋ยวแบงค์ลงเอง ซีนเล่นกีตาร์ร้องเพลงอ๋อซีนเล่นกีตาร์ร้องเพลง ถ้าบอกว่าทุกซีนจะเห็นแก่ตัวไหมไม่ครับผมก็ถ้าชอบทั้งเรื่องก็บอกชอบทั้งเรื่องเลย โอ้ยน่ารักมากฝากบอกพี่ต่ายด้วยได้เลยครับผม เธอทำเลยอยากฟังโอเคฮะ รอเลยตั้งตารอรอเลยฝากรอเลยนะครับโอเคครับผม Why are you so handsome? I don't know ครบเลยจัดไปฮะ จะปั่นวิวให้รางวัลทั้งคืนเลยฮะโอเคครับผมชอบซีนที่โทรไปฟ้องพี่แทน <laughs> กี่วิวอันแรกค่ะ แบงค์ก็บอกว่า แบงค์อะดูแบงค์แบบพยายามลุ้นนะเว้ยว่าแบบตัวเองจะออกมาตอนไหนวะเพราะแบบอยากเห็นตัวเองเหมือนกันว่าแบบเพราะมันซีรีส์เรื่องแรกของแบงค์ไงแล้วแบงค์ก็เลยอยากรู้แบบเฮ้ยมันจะออกมาเป็นไงวะปุ๊บมันกลายเป็นแบบดึงบีดแบบอะไรวะตลกเลยคือแบบนั่งขำแม่งแบบ ฮัลโหลพี่แทนแบบโอ้ my god โอ้ ประสาทแบงค์ จะเรียนต่อปวสหรือมหาลัยครับเรียนต่อมหาลัยครับผมซีนร้องเพลงนะเพราะมากขอบคุณครับผมอันนี้มาถ่ายที่แม่กลองจริงไหมครับจริงครับผมจริงหมดเลยครับ หนูชอบซีนที่ หนูไปเรียนอยากไปส่ง ครับ <laughs> What is your fandom name? Rainbow B Yes เพลงสาวบางพูนะคิดถึงเต้าแบงค์ขอบคุณครับเธอเรียนที่ไหนนะวิทยาลัยเทคโนโลยีดอนบอสโกกรุงเทพครับผม สวัสดีฮะ แบงค์ พี่คุยกับเพื่อนว่าทำไมซีต้องมาร้องเพลงหาเงินเอาโทรศัพท์ไปขายน่าจะได้เงินกว่าเยอะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่รู้เหมือนกันฮะ เจอคลิปออนงานหน้าต้องไปเจอแบงค์แล้วต้องมาแล้วฮะ Good night Good night นะทุกคนใครที่จะไปนอนแล้วก็ไปนอนเลยฮะ Your favorite K-pop group Blackpink ตอนที่เจอกับตินที่ถอยรถมาน่ารักมากเราเขินเลย ตอนนั้นแบบความรู้สึกแบงค์แบบเป็นเอ๋อเลยอะแบงค์นั่งดูตัวเองแบบ เอ๋อจังวะ แล้วอันนี้คือถ่ายจบหรือยังคะยังเลยครับผมก็ถ่ายไปด้วยอยู่ครับ แมวกับหนูชอบอะไรคะชอบหนูครับเอ้ย I don't understand you are look so อยากเรียนต่อมหาลัยไหนคะอยากเรียนมศวครับผมอยากต่อมศวครับ ถ้ามีโอกาสจะไปเจอแบงค์เวลามีอีเวนต์ให้ได้เลยโอเคครับผมถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะครับ อยากเห็นคิวสิ รอดูเลยฮะ EP 2ครับ I want to have a S มันไม่เป็นไรนะครับผมทุกคนคือแบบมันสามารถกรอกเบอร์ไปได้เลยแล้วก็รอรับหมายเลขสำรองมั้งไม่รู้เหมือนกันแล้วก็คือกดเข้าไปดูได้เลย โดนตกอีกแล้วขอบคุณครับผมพี่ตั้งใจพี่ตั้งให้แก๊งซีเป็นแก๊งหมูปิ้ง <laughs> ผมไม่สามารถสู้อะไร F5 ได้หรอกครับ ยอมนะฮะเป็นหนังหน้าโรงมาหรอก็ไม่รู้เหมือนกันครับต้องรอติดตามเลยนะครับ พี่แบงค์สนใจรับคุณแม่ที่อายุน้อยกว่าไหมครับเอ้ย น้องต้องการอะไรอ่ะมา ทำไมนอนดึก หน้าตี ไม่ดึกครับผมเนี่ยเดี๋ยวก็เลิกไลฟ์แล้ว2 นาทีเนี่ยตอนนี้ 5 ทุ่ม 2 นาทีปุ๊บเลิกเลย จะมีมาถ่ายที่แม่กองอีกไหมไม่รู้เหมือนกันครับผมยังไม่รู้เลยฮะ เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ทางทำไปด้วยดีๆขอบคุณครับผมพี่แบงค์เป็นระหว่าง พี่แบงค์ระหว่างรักหนูนักค้ากับรักหนูฮะ มันก็ต้องเลือกรักปะ <laughs> ให้เลือกอะไรพี่แบงค์น่ารักตลอดเลยขอบคุณครับอยากเจอน้องแบงค์ นอนดึกจังเลยพี่แบงค์มาสวอนี่อยากเข้านะมาแต่ว่าก็เดี๋ยวแบงค์ดูอีกทีครับผม มาสวอดีโอเคครับหล่อเกินขอบคุณครับ เฮ้ยเปล่ามาสวัสดีเพื่อรักเราไม่ได้เจอกันหลายปีเลยนะ บรรยากาศที่กองวุ่นวายไหมเราหน่อยก็ไม่วุ่นวายครับผมเวลาทำงานก็คือแบบทุกคนจะตั้งใจทำงานเลยครับ จริง ดึกไปแล้วนะพ่อคุณพี่ชาครับอีก1 นาทีครับผม ผู้จัดการตามนะฮะจะจิกหัวแบงค์ตายแล้วครับผมตอนนี้ยังไม่นอนอีกหรอกำลังจะไปนอนแล้วครับผมจะโดนจิกหัวตายแล้วครับ คิด <laughs> ถึงจริงๆนะเนี่ย น่ารักมากชมเราพี่แล้วขอบคุณนะครับติดตามแบงค์อย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวแบงค์ อะไรนะโอ้ยเหมือนทิ้ง QR code บ้าน Line Square ไว้ให้เนาะทุกคนก็เข้าไปพูดคุยแล้วก็ติดตามอัปเดตข่าวสารในไลน์บ้านกันได้เลยนะครับผมว่าแบงค์จะไปไหนหรือว่าจะมีผลงานอะไรเนาะก็อยากจะให้ทุกคนเข้าไปพูดคุยกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ ทำไมพี่แบงค์น่ารักจังเลยขอบคุณครับผม นี่2 นาทีแล้วเลิกไลฟ์ก็ได้ห้ามเลิกไลฟ์นะโอเคครับสวัสดีครับทุกคนโหทำไมมันเยอะจัง <laughs> คนดูเยอะเลยตอนนี้เดี๋ยว ทุกคนครับก็ตามเวลาเนาะที่แบงค์บอก 5 ทุ่ม 2 นาทีครับแบงค์ไปแล้วนะฮะ ฝันดีนะครับทุกคนแล้วก็ฝากติดตามซีรีส์บทเพื่อนบทเพลงของพวกเรากันด้วยนะครับผม